รายละเอียดการรับคืนค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าต้องทำอย่างไงถึงได้คืนแล้วจะได้คืนเท่าไหร่ จากกรณีที่มีข่าวว่ารัฐบาลมีมาตรการปรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ บรรเทาผลกระทบจากพิษการระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 ด้วยการแจกเงิน 2,000 บาท แก่ผู้มีรายได้น้อยเป็นการคืนค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าตามที่ประชาชนเคยจ่ายเงินประกันไว้ตอนขอใช้ไฟฟ้า ซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไงบ้างลองมาดูกันครับ เงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้าคือเราจ่ายไปตอนครั้งแรก ที่ไปยื่นขอใช้ไฟฟ้า การไฟฟ้าจะเรียกเก็บ เงินประกันการใช้ไฟ ซึ่งเราจะได้เงินคืนก็ต่อเมื่อเราเดินทางไปทำเรื่องยกเลิกใช้ไฟฟ้า หลายๆคนที่เคยไปยื่นขอใช้ไฟฟ้าจะรู้จักกันในชื่อค่าธรรมเนียมเงินประกันการใช้ไฟ ในส่วนเหตุผลที่ต้องเก็บ เพราะเป็นค่าธรรมเนียมในการเรียกเก็บเงินล่วงหน้า เพื่อเป็นเงินประกัน การใช้ไฟฟ้ากรณีบ้านไหนไม่ยอมจ่ายค่าไฟฟ้าทางการไฟฟ้านครหลวง ก็จะยึดเงินประกันไฟฟ้าของบ้านนั้นที่เคยจ่ายไว้กลับเข้ารัฐ สำหรับเงิน ประกันการใช้ไฟฟ้าหรือประกันมิเตอร์ไฟฟ้า จะคืนให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าที่เป็นบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก โดยมีอัตราค่าธรรมเนียมเงินประกันคืนเมื่อยกเลิกใช้ไฟฟ้าเบื้องต้น ดังต่อไปนี้ 1. มิเตอร์ขนาด 5/15 คืนเงินประกันไฟฟ้า300 บาท เป็นบ้านพักขนาดเล็ก 2. มิเตอร์ขนาด 15/45 คืนเงินประกันไฟฟ้า 2,000 บาทเป็นขนาดของมิเตอร์ที่ครัวเรือนส่วนใหญ่ใช้กัน 3. มิเตอร์ขนาด 30/100 คืนเงินประกันไฟฟ้า 4,000 บาท ใช้บ้านพักขนาดใหญ่ 4. มิเตอร์ขนาด 15/45 3 เฟสคืนเงินประกันไฟฟ้า 6,000 บาท ส่วนใหญ่ไม่นิยมใช้ มีผู้ที่จะได้รับคืนเงินค่าประกันไฟฟ้ามีจำนวนรวม 21.5 ล้านราย คิดเป็นวงเงินประมาณ 30,000 ล้านบาท เริ่มทยอยคืนได้ในรอบบิลสิ้นเดือนมีนาคมนี้ ขึ้นอยู่กับแต่ละรายที่วางเงินประกันการใช้ไฟ ไว้กับการไฟฟ้า เราสามารถขอคืนจากการไฟฟ้านครหลวง สำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี สมุทรปราการ และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สำหรับพื้นที่ในทุกจังหวัดของประเทศไทย ยกเว้น 3 จังหวัดข้างต้น ในส่วนของรายละเอียดการขอเงินในมาตรการของรัฐบาลครั้งนี้ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้แจ้งว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA อยู่ในระหว่างการจัดทำหลักเกณฑ์วิธีการขั้นตอนการจ่ายเงินประกันการใช้ไฟฟ้า เพื่อให้เกิดความพร้อมและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าให้มากที่สุด ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคประกาศอย่างเป็นทางการให้ทราบต่อไป ที่ประชุมร่วมกับการไฟฟ้านครหลวง กฟน.และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กฟผ.ได้ข้อสรุปเปิดให้ประชาชน และกิจการขนาดเล็กลงทะเบียนผ่าน 2 การไฟฟ้าได้ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมเป็นต้นไป กำหนดเริ่มจ่ายเงินคืนให้เจ้าของมิเตอร์ตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 2563 เป็นต้นไปจนกว่าจะจ่ายครบจำนวนทั้งหมด ส่วนกรณีทายาทเจ้าของมิเตอร์ และซื้อบ้านมือสองหรือกลุ่มนิติบุคคล รับมอบอำนาจนั้น ทางสองการไฟฟ้าขอเวลา 2 สัปดาห์ในการทำระบบ ตั้งทีมขึ้นมาแก้ปัญหาอย่างโปร่งใส เพื่อให้กระบวนการคืนเงินเป็นไปอย่างถูกต้อง และโปร่งใส ถึงมือเจ้าของมิเตอร์จริง ซึ่งทั้งสองการไฟฟ้าจะประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง อยากให้ประชาชนเข้าใจว่าเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้าเป็นสิทธิของเจ้าของมิเตอร์ทุกคน ดังนั้นวันที่ 25 มีนาคมนี้ ไม่ต้องแย่งกันลงทะเบียน ต่างกับการลงทะเบียนของโครงการชิมช็อปใช้ ที่ให้ มารับสิทธิ์ แต่การคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าเป็นสิทธิของทุกคนอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวล ได้รับเงินคืนครบทุกคนทุกบาทแน่นอน เพียงแต่ต้องลงทะเบียนตามเกณฑ์ ที่2การไฟฟ้ากำหนด ถ้าชอบกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ